ถ้าลองคิดคิดดูแล้วซูเปอร์แมนมีพลังมหาศาลมากพอจะยกตึกทั้งตึกได้โดยที่ขาไม่แตะพื้น งั้นเขาจะต้องเกรงตัวขนาดไหนตอนใช้ชีวิตเป็นคลาร์กเคนเพื่อไม่ให้โป๊ะแตกจริง ๆ แล้วการที่คลาร์กเคนจะเผลอหลุดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมนอาจไม่ได้เกิดจากการสู้กับวายร้าย แต่อาจเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างการเดินลงน้ำหนักเท้าแรงเกินไป การจาม หรือทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้แบบลืมตัว คุณอาจสงสัยว่าเก้าอี้ตัวนี้ทำมาจากแร่อะไร ถึงรับน้ำหนักของซูเปอร์แมนได้ แต่จริง ๆ แล้วเก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้รับน้ำหนักของซูเปอร์แมน แต่ซูเปอร์แมนกำลังทำท่า squat นั่งเก้าอี้อากาศอยู่ต่างหาก แล้วคนที่เหาะได้แบบซูเปอร์แมนจะกระโดดยังไงให้เหมือนคนปกติ แล้วถ้าซูเปอร์แมนยืนแล้วเมื่อย ตอนลอยขึ้นจะหายเมื่อยหรือเปล่า หรือคนที่ลอยได้เหาะได้แบบซูเปอร์แมนต้องใช้แรงในการกดตัวเองลงกับพื้น เพื่อทำให้เหมือนคนเดินดินปกติ ถ้าพลังงานของซูเปอร์แมนมาจากแสงอาทิตย์ งั้นครีมกันแดดก็น่าจะเป็นของแสลงสำหรับซูเปอร์แมนรองลงมาจากคริปโตไนท์และมันช่างน่าเศร้าจริง ๆ ที่โลกใบนี้ไม่มีซูเปอร์แมนอยู่จริง แต่กลับมีคนแบบเล็กซ์ลูเทอร์เต็มไปหมด และบอกเลยว่าลูเทอร์ในหนังเรื่องนี้คืออย่างเหี้ยดูแล้วมันไส้สัสๆเชียร์ให้แม่งโดนเอาคืนหนักๆตลอดทั้งเรื่องเลย ส่วนพี่ซุปนี่อย่างเท่ cast นักแสดงมาโคตรเหมาะ มีหลายซีนที่ดูแล้วน้ำตาซึม เพิ่งเข้าใจคำว่าซูเปอร์แมนคือสัญลักษณ์ของความหวังก็จากเวอร์ชันนี้แหละ ผมดูแบบซาวด์แทร็กในระบบ IMAX ให้เต็ม สิบ ไม่หักเลยครับ และนักข่าวสาวอย่างโลอิสเลนก็น่าอิจฉาจริง ๆ ที่มีแฟนเป็นพี่ซุป เอ หรือว่าเราควรจะสงสารเธอดีนะซูเปอร์แมนฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งระบบปกติ IMAX Screen X และ โฟร์ ดี เอ็กซ์ และมีฉากหลัง End Credit สอง ตัว ส่วนพากย์ไทยเดี๋ยวมารีวิวพรุ่งนี้ให้ฟัง